ครับวันนี้ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพา มา ชมวัตถุมงคลวัดสายใหม่นะครับ ของอาจารย์ออสนะครับ หรือว่าครูโสพลภัทรเวชหลวงพ่อออสนะครับปฏิปทานิโกนะครับ เดินเข้ามาครับ มาครับเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นปากทางประตูเข้าวัดนะครับ วันนี้พามาดูนะครับ มาชมวัตถุมงคลวัดสายใหม่นะครับ หรือว่าพระอาจารย์ออสนะครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ เป็นวัดเข้าภายในบริเวณวัดนะครับ ก็จะมาดูวัตถุมงคลนะครับ ของ วัดสายใหม่วัดสายใหม่นะครับ วันนี้พามาชม วัตถุมงคล ของพระอาจารย์ออสนะครับ ซึ่งโด่งดังในเรื่องตะกรุดนะครับแต่ก่อนวันนี้พามาเช็คราคา มาดูกันถึงวัดเลยนะครับ วันนี้ ที่วัดสายไหมนะครับ วัตถุมงคลวัดสายใหม่นะ ดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ เช็คกันถึงที่นะครับวันนี้ มาดูวัตถุมงคล วัดสายไหมนะครับ
อันนั้นสวยกว่าแล้วสีขาว
อันนี้พักคุณแผนค่ะ
ตะกรุดนะครับ ตะกรุดของอาจารย์น็อต วัดสายไหมวัดสายไหม
อันนี้มีอันนี้ด้วย
เป็นเหรียญก็มีนะครับเป็นเหรียญก็มีนะครับเพื่อนๆ
เขาเรียกอะไรนะ
เหรียญ
ต่อ
ทองเงินต่อทองค่ะ สีเงินสีทองมันหมดแล้วเหลือแต่สีลมดำกับสีทองชมพู
ดูนะครับ
ถามได้นะคะ
ตรงนี้มี อันนี้ โอ้แมงมุมดักทรัพย์
พามาดูมาชมนะครับวัตถุมงคลของวัดสายไหมครับวันนี้
อันนี้อะไร พานบุญ
มาดู
ช่วยในเรื่องอะไร
ราคาถึงวัดเลยนะครับวันนี้ครับ
อันนี้บูชาในเรื่องไหนคะสร้อยข้อมือเนี่ยค่ะ
อ่า อัน ข้างบนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ข้างบนนี้ก็เป็นหินมงคลหลวงพ่อปลุกเสกหมดแล้วอ่ะก็มี น้ำเมตตาต่างๆนะคะ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะมีตะกรุดหัวใจเศรษฐีเพิ่มไป
อืม อันนี้เท่าไหร่
นี่หรืออะไรคะ
นี่
ถ้าเป็นเนื้อทองเนี่ย1,200แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินน่ะเงินแท้นะแผ่นเงินแท้1,200อันนี้1,000สีทองกับสีทองชมพูเนี่ยไอ้ทองแดงเนี่ย1,000แต่พวกนี้400 บาทแต่หลวงพ่อก็ปลุกเสกหมดแล้วเหมือนกันนะหินนะคะ
แล้ว ไอ้ที่เป็นกลมๆอะค่ะ
ตรงไหนนี่เหรอ
ใช่
อันนี้คือหงส์500 บาท
เอาไปทำอะไร
หงส์คือสัญลักษณ์ของ มอญน่ะเขานับถือหงส์มากวัดนี้คือวัดมอญ
โอ้
ดั้งเดิมนะมอญแต่ตอนนี้หลวงพ่อไม่ได้เป็นมอญแต่ว่ามอญที่วัดเนี้ยมอญเขาสร้าง
ขอดูได้ไหมคะ
ก็เลย สัญลักษณ์ของวัดอ่ะ หงส์
อยากได้อันเนี้ย1,200
เอา ใส่บ่ได้
ไปอยู่
ใส่อย่างนี้
สอง
เอาดี
อยากได้เส้นเล็กๆอะค่ะแบบเนี้ย
นี่เหรอคะ ถ้าใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ร้อยใหม่ได้นะคะ
ๆเราจะใส่ช่องไหน
เส้นเล็กเส้นใหญ่ราคาเดียวกัน ถ้าเป็นสีทอง
ลำบาก อันนี้ช่วยในเรื่องอะไรคะ
เศรษฐ
ดูเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อออดนะครับวัดสายไหมนะครับ
หัวใจเศรษฐี ก็เรื่องเงินเรื่องทองอยู่แล้วอะค่ะ
วันนี้
แล้วก็หิน
เช็คราคากันถึงที่เลยครับมาดูนะครับ
นี่ อันนี้หยกจักรพรรดิ ค่ะแล้วก็มีอำนาจอันนี้หยกน้ำผึ้ง
พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ตะกรุดวัดสายไหมของพระอาจารย์ออดนะครับ
แล้วก็อันนี้ไทยพระอายก็มีอำนาจมีความ
แล้วเราต้องทำอะไรเพิ่มไหมคะถ้าบูชาไปแล้วหรือว่า
บูชาไปก็มีบท
อันนี้ปกติ
สวดดูอากาศะแล้วก็คุณก็ซึ่งทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาของคุณ ใจเศรษฐี
ไม่เอา
มีสมัครว่าเป็นจากที่เราบูชานะ
นี่ไงเจ๊แก้ว
บูชาแล้วคุณก็นับถือศรัทธา ในตัวพระอาจารย์อย่างเงี้ยแล้วก็ท่องเรื่อยคุณก็จะ
ตะกรุดหัวใจเศรษฐีนะครับ แล้วก็เนี่ย พระอาจารย์ออสนะครับ
มากเลยนะจ๊ะมาจากนู่นแปดริ้ว
ดูนะครับ
อ๋อจ้ะ อนุโมทนาบุญเนี่ยเอาไปสร้างวัดสายไหมสองนะ
พระขุนแผนมหาเสน่ห์ก็มีครับ
ใกล้ๆหลวงพ่อรวยอ่ะ
อืม เส้นจะใหญ่กว่าลูก
ไม่อันนี้ลูกใหญ่อันนั้นลูกเล็ก
อันนี้ก็จะพามาดู ไอ้มะขามนะครับ พามาดูไอ้มะขามนะครับของอาจารย์วัด นะครับอันนี้ก็จะมาพาไหว้ นะ พานานะครับอยู่ข้างๆกับวัตถุมงคลนะของพระอาจารย์นนท์นะคือไอ้มะขามนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตเด้อมะขามเง่งๆบางๆเด้อ คาถาบูชาไอ้มะขามก็มีนะดูแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดี ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับ ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ